ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ เปิดใจหมดเปลือกเอก ณกรณ์ผู้ก่อตั้งวุฒิศักดิ์คลินิกหลังมีข่าวยื่นล้มละลายขาดทุนย่อยยับเรียกได้ว่าฮือฮาสุดๆหลังจากที่เพจทนายเกิดผลแก้วเกิดได้โพสต์ภาพหนังสือประกาศศาลล้มละลายกลางเรื่องขอฟื้นฟูกิจการบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดโดยกำหนดวันนัดไต่สวนคำร้องวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ทางด้านนายณกรณ์ กรหิรัญหนึ่งในสามผู้ร่วมก่อตั้งวุฒิศักดิ์คลินิกก็ได้เปิดเผยผ่านสื่อต่างๆบอกว่ามีคนโทรศัพท์หาตนเยอะมากถามด้วยความเป็นห่วงว่าคุณเอกกำลังล้มละลายเหรอเป็นเจ้าของหรือเปล่าซึ่งทางคุณเอกก็บอกว่าตนนั้นยังมีหุ้นอยู่ในวุฒิศักดิ์คลินิกนิดหน่อยก่อนหน้านั้นมีผู้ถือหุ้นใหญ่เข้าไปบริหารและครั้งนั้นก็เอาเรากลับไปบริหารด้วยก็ดีขึ้นมานิดหนึ่งในบริษัทก็มีหุ้นส่วนใหญ่หุ้นส่วนเล็กจากนั้นให้ตนออกและทำการบริหารเองตนก็ออกจากการเป็นผู้บริหารและไม่ได้ร่วมบริหารนานหลายปีแล้วเสียใจและตกใจมากในตอนนั้นแต่ยืนยันว่าตอนนี้ตนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารวุฒิศักดิ์คลินิกแต่อย่างใดเป็นเพียงผู้ถือหุ้นเล็กๆคงเหลือหุ้นเพียง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นตนไม่ได้ล้มละลายอาจจะเข้าไปซื้อหุ้นเล็กน้อยไว้หลายร้อยล้านอยู่ก็ถือว่าเราได้ทำธุรกิจอย่างหนึ่งอยู่เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจคิดดีกับเราตลอดเราก็มีธุรกิจอื่นอีกมากมายตนก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่มีข่าวเรื่องวุฒิศักดิ์คลินิกล้มละลายเพราะเรานั้นเป็นผู้ก่อตั้งครั้งแรกทำเติบโตได้มาตั้งนานและสงสารน้องๆที่อยู่ที่วุฒิศักดิ์ก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารมากกว่านอกจากนี้ทางผู้สื่อข่าวได้สอบถามพนักงานวุฒิศักดิ์คลินิกสาขาที่เชียงใหม่ที่เปิดในห้างดังกลางเมืองเชียงใหม่ได้ตอบว่าทางห้างไม่ยอมต่อสัญญาให้และทางวุฒิศักดิ์ก็ได้ขนอุปกรณ์ทั้งหมดที่สาขานี้กลับเข้ากรุงเทพแล้วส่วนพนักงานสาขาได้ไปหางานทำใหม่บางคนก็ตกงานและหางานทำทั้งนี้ไม่ทราบแน่ชัดเรื่องของการไม่ต่อสัญญาว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มีการยื่นขอล้มละลายและทำเรื่องขอฟื้นฟูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ปัจจุบันวุฒิศักดิ์คลินิกบริหารโดยบริษัทวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดจดทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท โดยมีคณะกรรมการบริษัทประกอบด้วยนายอนันตพงษ์เทพช่วยสุขนายสุพจน์อาวาสและนายอำนาจบูจิระ สาเหตุที่กิจการวุฒิศักดิ์คลินิกประสบปัญหาการเงินขั้นรุนแรงนั้นเมื่อตรวจสอบข้อมูลงบการเงินของวุฒิศักดิ์คลินิกอินเตอร์กรุ๊ปในเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่ามีรายได้ลดลงอย่างต่อเนื่องและเริ่มขาดทุนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นมา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีรายได้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสามล้านสี่แสนห้าหมื่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ บาท ขาดทุน ห้าร้อยยี่สิบแปดล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสาม บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีรายได้ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดล้านสามแสนแปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ขาดทุน หกร้อยหกสิบสี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันห้าสิบเก้า บาท หากย้อนกลับไปจะพบว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รายได้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท กำไร สี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาท ถัดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รายได้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท กำไร เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รายได้ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท กำไร หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท